ทหาร ฉันทำลายกระทรวงกลาโหม
สองพี่น้อง เล่นกันสองพี่น้อง จะไปเที่ยวไหนสองพี่น้อง
จะรอดไหม
จะรอดไหม สองพี่น้อง
โอ้ยกูวิ่งทันไหม
ไปไหนกัน อ่าใครจะจับเจ้าขุนได้บ้างพี่เจ้าเมืองพาซิ่ง ตอนนี้พี่เจ้าเมืองพาน้องชิ่ง
จะไม่วิ่งโป๊ะ ยางอ่ะ
เขาเข้าอุโมงค์อยู่
โอ้โห
เข้าอุโมงค์เห็นไหมเออปลอดภัยจะตายดู
สองพี่น้อง
ทำไมถึงไม่บอกความจริง
จ่ายค่าผ่านทางด้วยค่ะเออจ่ายค่าผ่านทางอยู่
โอ้โหสองพี่น้อง
ฉลาดไหมยัง
จ่ายค่าผ่านทาง
อ่ะถอยหลังถอยหลัง
เอาน้องมานี่มานี่เรามานี่ มานี่มานี่ดึงน้องมาลากน้องกลับมาลูก
ฉันนึกว่าเขาเป็นคนทำ